อันนี้เข้ามาถ้าใครสนใจต้องรีบทักนะ
ไม่ใช่นานๆเฉยๆอะนานนานเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้อะปลายท่อนี่ของเขาด้วยไหมฮะ
ได้ นะ อ่า ใช่ถูกต้องไปท่อ
เขาเรียกว่า สปอร์ตขึ้นโอ้โห
ใช่ก็เรียกว่าหน้าตามันจะสปอร์ตสวยกว่าตัว
อ่า
Jazz GE ปกติก็จะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาไป
ใช่ อ่า
ไม่เหมือนกับตัว Jazz GE แบบปกติอ่ะ
ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นคือถ้าใครอยากได้แบบว่าคุ้มๆอ่ะ
เออ อืม
แล้วอยากได้ตัว GE เนี่ยคันนี้บอกเลยว่า
ครับ
โคตรคุ้มแล้วก็แบบหายากมากๆจริงๆ
มากันอีกแล้วมา
มากับ
<laughs> การใช่ใช่
<laughs>
รถที่หาซื้อไม่ได้ในมือหนึ่งอีกต่อไป
แถม rare item สุดๆ กับเวอร์ชั่น Japan Honda Jazz
เป็นรถที่ไม่สามารถซื้อมือหนึ่งได้อีกต่อไป
แถมโมเดล rare item สุดๆ กับ Honda Jazz Japan กับคู่สีซูโม
คู่สีซูโม่
่
อยากรู้ที่มาที่ไปฮะของแจ๊สตัว Japan เนี่ยมัน rare item ยังไงฮะ
คือจริงๆมัน rare ตั้งแต่ตัว Honda Jazz เลยเนาะเพราะว่าตัว
ครับ
Jazz เนี่ยตอนนี้ก็คือในเมืองไทยอะเลิกผลิตแล้ว
ไม่มีละที่บอกไป
ไม่มีแล้วแต่จริงๆอ่ะมันเรียกว่ามันเป็นตัวแจ๊สเนี่ยเป็นแฮชแบ็ก แรกเลยที่เข้ามาในเมืองไทยเนาะ
ครับ
แล้วก็ฮอตฮิตมาก ฮอตฮิตมากเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือจะมีแค่เก๋งซีดานธรรมดา
ส่วนใหญ่จะเห็นเยอะๆก็คือเป็นเก๋งล่ะ
ใช่เป็นเก๋งแล้วก็คือแบบคนเริ่มอยากใช้ที่แบบเฮ้ยมันอเนกประสงค์มากขึ้น
อ่า ฮะ
ก็ Honda ก็เอาตัวแฮชแบ็กก็คือแจ๊สตัวแรกเข้ามาแต่ว่าอันเนี้ยเป็น Gen 2 แล้ว
เจนสองก็คือเปลี่ยนมีเจนหนึ่งตัวแต่ตัดหน่อย
ใช่ก็คืออันนั้นเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ประมาณปี
นะ
2003
2003 2004นะฮะ
เสร็จแล้วพอขายเด็บขายดีเขาก็แบบเปลี่ยนโฉมใช่ป่ะเปลี่ยนโฉมมาเป็นตัวเขาชื่อย่อเขาก็เรียกกันเป็น
ครับ
GE
GE ก็คือรหัสตัวถังนั่นเอง
ใช่รหัสตัวถัง GE แต่ว่าตัวนี้
นะ
rare item กว่า GE ปกติ
อะไรยังไง
เพราะว่ามันนำเข้าโดยตรงมาจาก Japan เลย
ก็คือรหัสตัวถังเป็น JP ละ
ใช่เรียกว่ามี limited มาก limited
คือประกอบนอก
ใช
อะไหล่น่อกแล้วอะไหล่มันหาได้เหรอฮะพี่พร้
ได เพราะว่าคือจริงๆอ่ะมันสามารถใช้ร่วมกับตัว Honda Jazz ธรรมดาหรือแม้ว่าถึงตอนนี้
อ่าฮะ
Jazz จะไม่ผลิตแล้วเนี่ยคือมันก็สามารถที่จะแบบใช้ร่วมกับตัว
ครับ
Honda
รุ่นอื่น
Civic รุ่นอื่นๆ Honda City อะไรอย่างเงี้ยได้อยู่
อ๋อเขาเรียกว่า part มันเนี่ยครอบคลุมอยู่แล้ว
ใช่ใช
คือ
่
Japan คือประกอบนอกจริงความแข็งแรงหนากว่านะครับแต่ว่าอะไรไม่กลัวเลย
แล้วก็อาจจะมี option อะไรที่ไม่เหมือนกับ
เพิ่ม
แจ๊ส GE ในเมืองไทย
ว้าวแน่นอนนะว้าวแน่นอน
ถูกต้องถูกต้อง
คือภาพจำของการเนี่ยเอาแบบว่ารถ5ประตูเนี่ยคนเราจำได้แต่แจ๊สจริงๆ
เออ เออ ใช่
นะฮะแล้วนี่มันแรงกว่าแจ๊สธรรมดาอีกโอ้โห
ใช่ ใช่ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ
ไปดูกันเลยนะ
ว่าตัวแจ๊ส Japan เนี่ยมันต่างกับแจ๊ส GE ธรรมดายังไงนานๆน่ะที่เราจะได้มาทีเพราะฉะนั้นได้คันนี้เข้ามาถ้าใครสนใจต้องรีบทักนะ
อ่า ครับ ไม่ใช่นานๆเฉยๆอะนา
ได้
นนานเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้อะ
นะ <laughs> เออ
วันนี้มาอยู่ที่เราแล้วอะมาดูห่น่อยฮะ
ใช ก็คือถ้าเป็นตัวแจ๊ส Japan เนี่ยก็คือตัว
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรกันชนหน้าเนาะ
กันชนหน้า
คือเขาก็จะแบบว่าเป็นชุดแต่งมาแล้ว
อีกดีไซน์หนึ่งนะครับเขาเรียกว่าชุดแต่งมันคล้ายๆชุดแบบHonda
ใช่
Fit นะที่เป็นโอ้โหเป็นรถในตำนานเขาเรียกว่าเป็นรถแข่งอ่ะโมเดลมาจากรถ่แข่งเลยแหละ
อ่า ใช ก็คือนอกจากตัวแบบว่ากันชนหน้าที่มีแต่งมาเนาะก็คือจะมีตัวสเกิร์ตข้าง
อ่า ครับ อ่า
มีสเกิร์ตข้างมาให้ด้วย
มีมาให้อีกนะฮะ
ใช่แต่ว่าคือต
โอ้โห
รงกระจกหูช้างก็คือมีไฟเลี้ยวแบบเหมือนตัว Honda SV
ทั่วไป
Top
อ่า
ของ Jazz ปกติแล้วก็ตัวท้ายเนาะ ทางด้านท้ายของตัว
อ่าฮะ
Honda Jazz ถ้าเป็นเวอร์ชัน
ครับ
Japan เนี่ยก็คือตรงกันชนหลัง
อ่า
ก็จะมีแต่งมาอีกนั่นแหละ
แล้วปลายท่อนี่ของเขาด้วยไหมฮะ
ใช่ถูกต้องไปท่อ
เขาเรียกว่าสปอร์ตขึ้นโอ้โห
ใช่ก็เรียกว่าหน้าตามันจะสปอร์ตสวยกว่าตัว
อ่า
Jazz GE ปกติเนาะ
ใช่ปกติเห็นก็จะแบบอ่ะด้วนๆหน่อยละโอ้โหมาเห็นนี่แบบเปลี่ยนไปจริงๆนะ
อ่ หรือไม่บางคนก็เขาก็จะเอาไปแต่งไงแต่อันนี้แบบไม่ต้องแต่งเพิ่ม
อ่า ของแท้
ของแท
ของแท้
้ แล้วก็ได้
บินมาเลยอ่า
บินมาเลยนะ
โอเค
ก็ตัวนี้ก็มีตัวสปอยเลอร์หลังอะไร
สปอยเลอร์หลังให้อีกชิ้นหนึ่ง
โอเค เรามาดูข้างในกันหน่อยไหม
โอ้ อันนิดนึงฮะอยากรู้ว่าตัว Japan เนี่ยเป็นไง้
ได คอนโซลหน้าเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาไป
อ่า
ไม่เหมือนกับตัว Jazz GE แบบปกติอ่ะ
ครับ
หน้าจอเนาะก็คือได้หน้าจอ
อ่า
มาจากโรงงานที่เป็น Pioneer
ก็คือเป็น Pioneer ให้เลย
ใช
นะครั่บ
แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยโอ้ยเรียกว่าแบบว่าดูล้ำอ่ะ
เรียกว่าคอนโซลเนี่ยดูมีอะไรมากขึ้น
อ่าใช่ใช่
จาก GE ธรรมดาแล้วกัน
ใช่ใช
นะโอ้โห่มีเขาเรียกแอร์ดิจิตอลแล้ว
แอร์ก็ดิจิตอลแล้วนะโอเค
อ่า ของแท้ Japan มันต้องเป็นเบ้าวงกลมด้วย
ใช่ซึ่งจะไม่เห็นใน
อ่า ใช่แล้วก็มีสองนี้ตัว
แจ๊สรุ่นปกติ
control นะครับ
ก็เรียกว่าเขาเป็นแบบดีไซน์ออกมาแบบดูน่ารักน่ารักกันเนาะมีแบบกลมกลมกลมเงี้ยโอเคแล้วก็
อ่า ใช่ แต่เขาบอกว่า Japan นี่
เออ
ความปลอดภัยเป็นไงฮะ
เอ้ยสุดยอดเพราะว่า
เออฮะ
เรียกว่าถ้าเป็นแจ๊สปกติเนี่ย
ครับ
แอร์แบ็กแค่2ใบ
อ่าใช่
เป็น Japan ปุ๊บ
กี่ใบฮะ
คูณ4ครับ8ใบไปเลยค่ะ
แปดใบ
เออ8 ใบ
เรียกว่าโอ้โหมีตรงเนี่ยข้างหน้าเนี่ยผมเห็นแล้ว
อ่า
และไอ้นี่อีกใช่ไหมฮะ
แล้วก็มีตรงนี้นี่ ก็เรียก
curtain airbag
เรียกว่าด้านหน้าเนี่ยก็แอร์แบ็ก4 ใบ
อ่า ครับเออ
ด้านหลังก็แอร์แบ็กอีก4ใบ
เสาซีนะครับคน่นั่งก็ปลอดภัย
อ่าใช ใช
เออแล้วเห็นมีข้างๆเบาะด้วย
่ อ่า
ใช่ไหม ใส่แอร์แบ็กโอ
โอเค นี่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 
้ เรียกว่าเขาถือความปลอดภัยได้แค่
ก็คือ
Japan เท่านั้นแหละ
ใช่ เพราะฉะนั้นคือถ้าใครอยากได้แบบว่าคุ้มๆอ่ะ
อืม
แล้วอยากได้ตัว GE เนี่ยคันนี้บอกเลยว่า
ครับ
โคตรคุ้มแล้วก็แบบหายากมากๆจริงๆเรียกว่าคันนี้เนี่ยก็คือมันเป็น
ใช่ เออ
รุ่นที่แบบว่านำเข้าเนาะเพราะฉะนั้นก็คือเขาจะยกมาทั้งคันเลยเรียกว่าไม่ได้มาประกอบที่เมืองไทย
ครับ และอีกจุดหนึ่งที่พิเศษว่าดูไงเป็นตัว Japan
อ๋อดูที่เพจดูที่เพจ
นิดนึงนิดนึง
มาดูนิดนึงนิดนึง
เดี๋ยวเขาว่าจะไม่ใช่ของแท้
จะดูว่าแบบเฮ้ยเอา GE ไปแต่งหรือเปล่าไม่ใช่
ใช่ เพจจะเป็นสีดำเลยนะฮะ
ก็ ถูกต้องก็คือ
ปกติแล้วจะเป็นสีเขียวแล้ว
เขียว ก็คือถ้าแบบว่าอยากรู้ว่าเอ้ยคันนี้เป็นตัว แจ๊ส Japan แท้ๆหรือเปล่าไม่ใช่ GE เอาไปแต่งเพิ่มก็คือต้องดูตรงเพจตรงนี้แหละเนอะ
อืม ครับ เรียกว่า
ได้แบบว่าออปชั่นคุ้มๆขนาดนี้ความปลอดภัยสุดยอดขนาดนี้กับตัวแจ๊ส
ครับ
Japan เนี่ยราคาเบาๆเลยค่ะ เพียง 279,000 บาทเท่านั้น
เดี๋ยว ข้ามมาจาก Japan
ใช
มาอ่ยู่ที่ไทย
ใช
มาอยู่ที่ Sumo Car
่ ใช่
ขาย 270,000 เนี่ยนะ
ใช่ แค่นี้เท่านั้นเองเนี่ยถ้าสมมติจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนเบาๆ
โอ้โหผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย 5,000 4,000 กว่า 5,000 นะครับแล้วบอกเลยว่ายอดจัด
4,000 กว่า 5,000 ประมาณนี้
Japan นี่
ทะลุ
ท่วม ท่วมเลย
ท่วม เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้แบบว่าคุ้มๆเนาะ
โอ้โห ครับ
แล้วก็อยากได้ rare item รีบทักเข้ามาเพราะว่า ของอย่างนี้นานๆมาที
นานๆมาแล้วเหลือคันเดียว
ใช่
เหลือคันเดียวเลย
<laughs> เรียกว่าคันนี้เดี๋ยวบอกว่าปล่อยคลิปไปก็จองเลยเนอะ
สดๆเลย แป๊บเดียวนะฮะรีบแย่งกันก่อนนะฮะไม่รู้ว่าพี่พรบอกถูกแล้วฮะมันถูกจริงฮะจะบอกราคาผิดหรือเปล่าไม่รู้แต่ขายตรงนี้แหละ
<laughs> เพราะว่าจริงๆมือหนึ่งเข้ามา700,000 กว่าเลยนะ
โอ้โห หายไปเกินครึ่ง 60-70% เลย
700,000 กว่า ใช่ ใช่แล้วก็แบบว่าแจ๊สมันก็ยังเป็นตัวฮิตไม่ว่าคือคุณใช้กี่ปีกี่ปีเนี่ยมันก็ยังฮิตแล้วก็คืออะไหล่แบบ
โอ้โห ใช่
สามารถที่จะหาง่ายแล้วก็แบบว่า
ง่ายง่าย
ใช้งานทนทานมากเนาะ
แบรนด์หลักเราอยู่แล้วนะ
อ่า
ขับไปค่างวด 4,000 กว่าบาท 5,000 หล่อๆเลยซื้อรถจากไหนรถญี่ปุ่นครับท่านนะ
อ่า
เจ๋งเจ๋งเจ๋งอ่ะมาก็ยังไงฝากเจ้าแจ๊สตัว Japan นี้ด้วยนะครับเนาะแล้วยังมีอีกหลายคันเนาะ
ใช่อ่ะก็คือถ้าใครแบบว่าอยากได้ตัวแจ๊สที่มันเป็นปีใหม่ขึ้นจริงแล้วก็มีเนาะมีทั้งตัว
ครับ
GK
GK
มีแบบว่า GK ก็คือมีหลายหลายรุ่นน่ะ
ตัวท็อปตัวรองท็อปเรามีหมดอยากได้ค่างวด่เท่าไหร่เรามีหมดเลยนะฮะ
ตัวท็อป ใช ใช่นะคะยังไงถ้าใครอยากได้รุ่นไหนสีอะไรนะ
ครับ
อยากได้เงื่อนไขอะไรทักเข้ามาในinbox ได้เลยเนาะ
เราหาทางออกได้หมดฮะไงก็ฝากด้วยงานและใครอยากให้เรามารีวิวคันไหนรุ่นไหนมีรถเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะครับเราจะมารีวิวให้นะฮะ
อ่า อ่า ค่ะ ได้เลย
ก็ฝากกด Subscribe
กับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ฝากติดตามเรานะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับกับคู่ซีซูโม่
ซูโม่